เออ
ขนม5 บาท
เขียวเปล่า
คุณนี่ซื้อยำคุณนี่กินยำ
ใช่ คนที่ซื้อได้
โอ้ อะไรจ้าสั่งได้ค่ะ
เอาอะไรลูกเอาอะไร15นะแค่ยีราฟนะ
16 4 บาทเท่าไรลูกของหนู
ไม่เป็นไรมากไหม
เอาอะไรดีจ้าโกโก้
น้องน้องพิมพ์บอกเก็บตังค์ที่คนนั้นนี่
เก็บตังค์ที่คนนั้น
มันตลกใช่ไหมผมว่า
ลูกอ่ะ เก็บไปหลังกระเป๋า
ช่วง
ผมที่นะ
อันละ5 บาทหมดเลยครับ2 ชิ้น10 บาทจ้า
เจอ เพราะของน้องสั่งไปสี่
เป๊ปซี่10 บาทเนี่ยน้องต้องโอดเนี่ย จะคลอดแล้วพี่ ภาวนาไม่คลอดปิดเทอมอยู่ <laughs> หมอนัดปิดเทอมพอดีเลยโอ้โห
แต่เขียว
อันละ5 บาทเลยค่ะของป๊อปโค้ก10 บาท
5 บาทหรือเปล่า ใช่ไหม ครับ ขอนครับสักครู่นะลูก
ของป๊อปมีโค้ก10 บาทหนึ่งนะ ไม่ได้รวมน้องเสื้อม่วงนะคะ
80
อันนานั่งรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ได้ค่ะ เล็กกลางใหญ่จ้ะพี่ พี่เอาเล็กกลางใหญ่ดีคะ กลางไข่มุกวิปครีมเพิ่มไหมคะ เพิ่มไหมคะครีมวิปครีม
ทิ้งบอมนะ
สั่งแล้วนะคะ
มีโค้ก10ได้เปล่า
โค้ก10ของป๊อปก่อนแช่เย็นเหมือนกันไหมคะ เพิ่มโค้กแช่เย็นหนึ่ง
เอาโค้กได้เปล่า
ของป๊อปหนึ่งแก้ว
สองช่องใช่ไหม
จ่ายตังค์จ่ายตังค์ด้วยจ่ายตังค์ด้วย
ที่เรา
เปล่า ของที่75น้ำเปล่า75
ส่งไปแล้วนี่ ใช่ปะ ที่ไหน พี่คะพี่เพิ่มน้ำอะไรไหมคะ
เมื่อกี้ไม่ได้ยินใช่ไหม
ไม่ได้ยินค่ะขอโทษด้วยค่ะ
มีใจเขียว
แก้วเดียวนะคะ ชาเขียวแบบนั้นเลยนะคะไข่มุกไหมคะ
ไข่มุก
โอเค
โอ้